ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับยานยนต์แห่งอนาคตและประสบการณ์รถยนต์เจเนอเรชันใหม่ และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในยุคไฟฟ้านี่คือ สองพันยี่สิบหก Thairung TR Transformers สีเงินพรีเมียมรถ SUV ที่ไม่ได้เป็นเพียงรถใช้งานทั่วไป แต่คือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในวิศวกรรมของคนไทย ที่พร้อมลุยได้ทุกเส้นทางทั้งถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด เมื่อมองจากภายนอกคุณจะสะดุดตากับตัวถังสีเงินเมทัลลิกของ TR Transformer ซึ่งมาพร้อมเส้นสายที่บึกบึนไฟหน้าเลดทรงคมชัดและกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงพลังและความมั่นใจ ตัวรถสร้างบนโครงสร้างแบบ Body on Frame ที่แข็งแรงทนทานพร้อมความหรูหราในสไตล์ทันสมัย เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความดุดันกับความประณีตอย่างลงตัว ใต้พื้นรถคุณจะไม่พบเครื่องดีเซลอีกต่อไป แต่กลับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ Dual Motor ที่ให้พละกำลังกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง หกจุดห้า วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่คันนี้พร้อมแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ให้ระยะทางใช้งานจริงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และรองรับระบบ Regenerative Braking เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่พัฒนาไปไกลมาก เบาะหนังสีเทาเงินตกแต่งด้วยแสง ambient light รอบคันแผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบห้า นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay Android Auto และเมนูภาษาไทยเต็มระบบหน้าจอดิจิทัลหลังพวงมาลัยจะแสดงข้อมูลแบตเตอรี่ โหมดออฟโรดและภาพจากกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เรื่องความสะดวกสบายก็จัดเต็มเช่นกัน TR Transformer มาพร้อมเบาะนั่งระบายอากาศระบบปรับอากาศแบบแยกโซนชาร์จมือถือไร้สายและซันรูฟพาโนรามาที่เปิดรับแสงธรรมชาติ เติมเต็มการเดินทางทั้งในกรุงเทพมหานคร หรือเชียงใหม่พร้อมระบบเสียงดอลบี้รอบทิศทาง แปด ลำโพงที่ให้เสียงคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ ด้านพื้นที่ก็เหนือชั้นด้วยที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งพื้นห้องโดยสารตอนหลังแบนราบทำให้ผู้โดยสารมีพื้นที่วางขาอย่างเหลือเฟือ พับเบาะแถวที่ สาม ลงจะได้พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับจักรยานอุปกรณ์ดำน้ำหรือแม้แต่ของช้อปปิ้งรายสัปดาห์ สำหรับสายลุยไม่ต้องกังวล TR Transformer มาพร้อมความสูงจากพื้น สองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถระบบช่วยลงทางลาดชันและช่วงล่างที่ปรับระดับได้ตามสภาพถนน ลุยน้ำได้ลึกถึง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร เหมาะสำหรับถนนที่มีน้ำท่วมช่วงฤดูฝน ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อม ADAS สองจุดศูนย์ ที่รวมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังพร้อมถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งจุดยึดเบาะเด็ก ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ และระบบเตือนอาการง่วงนอนของผู้ขับ การชาร์จก็ง่ายดายรองรับทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี Fast Charge โดยสามารถชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาไม่เกิน สามสิบห้า นาทีที่สถานีชาร์จทั่วประเทศ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีและศูนย์บริการครอบคลุมทั่วไทย หากคุณกำลังมองหา SUV สัญชาติไทยแท้ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำยุค สองพันยี่สิบหก Thairung TR Transformer สีเงินคือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชม Auto Vibe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถอนาคตรุ่นถัดไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการสคริปต์เวอร์ชันสั้น หรือจัดรูปแบบซับไตเติลเพิ่มเติมบอกได้นะครับ